สวัสดีครับ โอไฮโยโกไซมาซึ เฮ้ย เอาเดินได้เหรอ มุมมองกล้องมันแปลกๆดีนะทุกคน เออ มันแปลกๆว่ะบอกก่อนเลย ถามว่าลื่นไหม ลื่นนะฮะ เกมสองกิกะไบต์ลื่นอยู่ กดกดนั่งไงวะ ไม่สอน อ๋อ กดนั่ง control นะ control กดย่อ โอเค ก็ได้ขอเรียนรู้ระบบก่อนนะ มีจับกล่องไหม มีจับหรือเปล่า ไม่มีหรือเปล่า กดอะไรวะ กดอะไรวะ อ๋อ กดคลิกซ้ายนะฮะ กดคลิกซ้าย ลองขอลองลองลองก่อน เอ้ยยกได้ ปาได้ไหม เฮ้ย โอเค ปา โอเค จริงๆกูว่าไม่น่าขึ้นทางนั้นหรอก เฮ้ย ตัวอะไรไม่รู้เต็มเลยทุกคน ไหนวะ เอ้ย เอ้ยเย็บเย็บยิบยิบเอ้ยหยิบไม่ได้วะ แม่งเอ้ย ไปโลกหยิบทุกอย่างเลยกู อืม มืดมากก็บอกก่อนนะฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย เฮ้ย อย่าเขียน ว่าหรือว่าตรงไปวะ ไม่น่าวะ เฮ้ย อะไรวะ มองไม่เห็นเลยวะทุกคน เฮ้ย แม่งมองไม่เห็นเหรอ หรือว่าดันวะทุกคน เฮ้ย มันยากเลยนะ มัน ถ้าถามว่ามัน มันดันไม่ได้วะทุกคน มันดันไม่ได้ หรือว่ามันต้องอย่างงี้วะ ไม่น่าใช่มั้ง สำรวจก่อน สำรวจก่อน เอ๊ะ ทางตันนี่ ไปยังไงวะ แม่งเอ้ย เกมปัดใส่ปัญหากูงงกด F เหรอ อ๋อ อ๋อ เป็น cutscene คำสอนไงครับ อ๋อ นี่ไง วาง เออ แล้วก็หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมา หยิบไม่ได้ด้วย แล้วมันผลักวะทุกคน แม่ง แม่งเอ้ย <laughs> นี่ก็กดไม่ได้นะ เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย ดึงได้ ข้ามไปแล้วครับทุกคน อุ้ย น่ากลัว มองไม่เห็นเลยอะ หรือว่าต้องหยิบไฟเมื่อกี้มาวะ ไม่น่ามั้ง โอเค เราก็เดินต่อไปแล้วนะฮะ ตรงจุดนี้ กระโดด เอ่อ มันมันขึ้นบนบนแน่วะ ไม่ไม่หรอกมั้ง เซนส์ไซเบอร์แมนมันเตือน ไม่ไม่มีอะไรหรอก มันเพิ่งเริ่มมา กดย่อ กดย่อ เออ ไป ไอ้หนู ไปเลย อืม กุย มาว่ะทุกคน โอ้ เสียงตีตัวเองเหรอ ใช่เหรอ เดินไป เอ้า เอ้า อ๋อ โอเค โอเค โอ้ แมปสวยมากอ่ะ ภาพสวยมากทุกคนบอกเลยสวยมาก สวยจริงว่ะ โอ้ เกมนี้ไม่มี save ไหมเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เหรอ ช่างแม่งอะไปเถอะ <laughs> ไหนวะ เฮ้ย นั่นใครอะ Who is that? ตุ๊กตา ตุ๊กตา ไม่มีอะไรแน่เลยวะ อืม กดย่อ มีอะไรเปล่า ไหนวะ คือเกมให้เราทำอะไรวะทุกคนงงมากเลยอะ ไม่บงไม่บอกเลยอะต้องใช้สติปัญญาขั้นสุดยอด กดโดด กระโดด โอเค กระโดด อืมยับ อืมยับเฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ลูก กระโดด ลูก เฮ้ย เอ้ย ปวดหัวเลยเว้ย <laughs> แล้วปลดล็อกรางวัล <laughs> วาสเวก มันกดยังไงวะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้มันกด ไอ้หนู ไอ้หนูอย่างโง่ได้ปะเออ <laughs> checkpoint ปะวะ ไม่หรอกมั้ง เฮ้ย ทุกคน สไปเดอร์แมน ตื่นดืดตื้อดืดไม่เอาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์มา เรียกว่าเรื่องประตู ไม่หรอกมั้ง เรื่องประตูประตูมันเลื่อนเก้าอี้อ่ะ จะบ้าเหรอสูงแค่นี้มันน่ากระโดดได้ไหมเหรอวะ ขอยืมหน่อยครับ ขอ ไอ้หนูพี่จะดัน เออดันจริงๆด้วยว่ะ เฮ้ย ไอ้สัส เฮ้ยถามจริงไอ้ทุกคนแม่งบังคับยากกว่าที่คิดนะ มันแบบไอ้หนูแม่งไม่ไปทางที่เราต้องการอ่ะ คือ ช่างแม่งละอ่ะไปแล้วแต่มึงเลย หมุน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 ลูกหมุนหมุนหมุนหน่อยหมุนให้พ่อหน่อย หมุนนู้นหน่อย แล้วแต่มึงเลย แล้วแต่สบายใจของคุณเลยครับผม กระดุด อ่าต้องกดคลิกซ้ายไปด้วยต้องกดคลิกซ้ายไปด้วยว่ะ กด อะไรวะ โอ้นี่จะเป็น น่าจะเป็นโรงงานปะวะ ไหนวะ ไหนกระโดด กระโดด ประตู มีอะไรปะวะ เฮ้ย รองเท้าไอ้ทุกคน เพลงมันดังว่ะ เซนส์มันเตือนว่ะ ขึ้นบนดีกว่า ขึ้นบน แม่ง โอเคแม่ไปก็ไป แล้วไปทางนี้ป่ะ ไหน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  อย่าบอกนะให้กูขึ้นบนจริงๆอ่ะ เฮียเฮีย ต้องขึ้นบนว่ะทุกคนไปไงดีวะ ขึ้นบนหรือเปล่า อาจจะรอเล่นกับเราก็ได้นะ ขอปิดได้ไหม ปิดปิดเถอะ เออ รำคาญ ปิดปิดปิด โอเค ไต่ขึ้นไปเปล่าวะก็เทพไปแม่งนึกว่าสไปเดอร์แมน เดี๋ยวนะดึงได้ปะ ดึงไม่ได้เนี่ยนะเซนส์ผมมันบอกว่าไปทางนี้เว้ย ลองดูลองดู มันไม่ต่อลูกไอ้ลูกลูกเคยเล่น Far Cry ไหมลูก เฮ้ยเดี๋ยว สงสัยคิดไปเอง คิดไปเองแน่ๆ อ่ะ เกมมันเด้งเหรอวะ ทำไมอยู่ดีเกมมันชอบเด้งวะ กดกด กด back โอเค หรือว่าจริงๆมันไม่ติดตรงนี้วะหรือว่ากูโง่เกินไปหรือเปล่าวะ น่าจะไปทางนี้ เราดูสำรวจก่อน วิ่งได้ไหมลูก เฮ้ย มีอะไรไม่รู้อ่ะ ขอกลับไปดูทางเดิมก่อนนะครับทุกคน ขอใช้สติปัญญาอันน้อยนิดของผม เอ้ยนี่หรือเปล่าวะ เฮ้ยหรือว่าเก้าอี้เราต้องนำเก้าอี้ไปก็ไกลอยู่นะ ไปไปเก้าอี้ โอเค แปลว่าไม่ใช่แล้ว อืม ผมว่าส่วนตัวผมว่าตรงห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วเว้ย แล้วกูต้องใช้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนตื้อดื้อไปไถ่แม่งไปเลย ตอนนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วตรงนี้อยู่วะ ไม่น่าใช่หรอกมั้งแต่มันวางมันแม่งใช่มากเลยเขาเปลี่ยนมุมมองได้ไหม เนี่ยมันมีทางไปข้างบนแล้วกูขึ้นไปยังไงอ่ะ มันไปไม่ได้อ่ะมันคือต้องติดตรงนี้ทุกคนและคือน้องแม่งไม่ไปให้เราเว้ย เนี่ยเห็นปะแม่งโดดลงมาทำไมไม่รู้อ่ะ แม่งเอ้ยกูโง่โง่มากเลยอ่ะทำไมกูถึงเล่นเกมนี้ <laughs> เดี๋ยวนะหรือว่าตรงนี้วะ สำรองสำรองเลยสำรองอีกทีนึงอ่ะ ดังไม่ได้ดึงไม่ได้ ว่าเถอะ ไอ้น้อง เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไว้ได้เหรอ สัตว์ไอ้คนโง่งงมากเลย มันไม่น่าใช่ มันไม่น่าใช่แล้ว เปิด ไต่ตรงนี้ไปป่ะ ไอ้หนูไม่ได้ทางอย่างนั้นดิ ขึ้นไปลูก ขึ้นไป อ๋อ กดค้างรู้สึกเหมือนกูโง่ตรงนั้นมาหลายนาที แม่งเลย จุดดักควายใช่ไหม <laughs> มาก็ต่อดีกว่าก็ตรงนี้น่าจะเป็นเฮ้ยอะไรอะ กระโดด เฮ้ยอะไรไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่หันไปก่อน วิ่ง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 ไหนวะเฮ้ยมี มันตกใส่หัวเราแน่เลยว่ะ เฮ้ยเต็มเลยปิง ไม่เอาอยู่ในค้างไม่เอา ทางนี้ทางนี้เหรอ ขึ้นดิลูก ไปเลย เฮ้ยมันตาม ไม่เอาไม่ตาม ตามได้ก็ตามมาไอ้ตามมา ตามมาดิวะ เฮ้ย เอาทางนี้ทางไหนวะเนี่ยเนี่ย ชิบหายปิดตายแล้ววะทุกคน เปิดวาล์ววะวะ ไม่น่าใช่อ่ะ เซนเตือนไว้มัน เฮ้ยนี่ไง นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นลูก กูไม่ได้ผลัก ถ้ามันขึ้น โอ้โหแม่งเลยสัตว์ปีก จุดดักควายกูอีกแล้ว <laughs> ก็มันไปได้เนี่ยเห็นไหมไอ้หนูมันไปได้ ทำไงอะต่อยได้ไหมอุระอุระ เดี๋ยวนะ มันน่าจะซูมได้แบบ เนี่ยมันไปทางไปอะ แม่งเอ้ย เกมอะไรเนี่ย เกมฝึกควายให้เป็นคน <laughs> มันขึ้นไม่ได้อะนาคิน อนาคิน ทำยังไงวะ มันเครียดวะ กระโดด ไอ้หนู ขึ้นไปดิ เนี่ยมันไม่ใช่ทางขึ้นทางนี้แล้ว มันก็ต้องเป็นทางนี้สินะ โฮโฮ มันไปทางไหนกันแน่ หมอกก็ไม่มี คานได้ไหม มันไปยังไงวะ ถามหน่อย ฮะ ไปยังไงอ่ะ อนาคิน หรือว่าไต่กำแพงเปล่าวะ เอ้ย กูก็ขึ้นไปไง ก็ขึ้นไปดิ ก็ถูกแล้วอ่ะ ขึ้นไป เออ เดี๋ยว ก็เกินไป แม่ง <laughs> ขึ้นไปยังไงวะ นั่นแหละลูก ขึ้นไปแบบเมื่อกี้ ได้ปะ ลูกก็ไต่ไปดิ ไม่อะไรยากวะ ลูกเอ้ย พ่อท้อว่ะ ทางไหนวะ ไม่รู้ว่าต้องเปิดวาล์ว เปิดวาล์วนี่ตายห่าเลย ขึ้นไปอะ กระโดด วู้ฮู้ มันจริงๆกูว่าไม่ใช่แน่ๆทางนี้มันไม่ใช่อ่ะ ไอสัตว์เอ้ย อย่างนั้นของพยายามหน่อย อืม เฮ้ย เอ้า ไอ้หนู เมื่อกี้บ้าเกินลูก อืม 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 เออ ทางไหน บอกกูเลย ช่วยบอกกูหน่อย บอกกู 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 กูจะบ้าตายแล้ว ทาง ผู้ร้ายมีหนึ่งเดียว มันไปยังไงวะ Tell me มันไปไม่ได้อะถามจริง นี่กูใช้เซลล์สมองส่วน cerebellum แล้วก็เอ่อทุกส่วนในสมองกูหมดแล้วนะ มันไม่ได้อะ มันไม่ได้อะ กูว่า จริงๆทางเนี้ย มันก็ไปไม่ได้อยู่ดี คนปกติก็ไปไม่ได้ ปกติกูถีบไปแล้วเนี่ย แม่งเอ้ย อย่าให้กูเปิด Google นะ อย่าให้กูถามบิดากูนะ เฮ้ยมันเนี่ยมันทางนี้มันมีให้ปีนเว้ย แปลว่าต้องมีอะไรแน่ๆ มันก็สไปเดอร์แมนเกินดิ เนี่ยมันไม่ได้เว้ย ไปยังไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะหรือว่าอย่างนั้น สมองกูอาจจะคิดถูกก็ได้ ทุกคนครับ เชื่อมั่นในผมปะผมว่าใช่แน่เลยวะเราต้องกระโดดไปที่วาวเว้ย แต่ทางมัน เราต้องไปวาวอ่ะ ใช่ ฮุบ ไอ้หนูไปวาว เฮ้ย แม่งเฮ้ย กูติดตรงนี้มาหลายนาทีแล้วนะ เนี่ยกูก็ยังจะไปวาวอ่ะ กูจะไปวาว ไปไงวะ กด Z กด R มีอะไรบอกไว้ไหมอ่ะ บอกบอก บอก บอกไว้กูหน่อยไว้กูหน่อย ไว้เถอะ ทางเนี้ย เนี่ย ไอ้กำแพงเนี่ยนะ ผมว่าช่องอื่นอะช่องอื่นอะแบบ จริงเมื่อกี้สองสามทีก็ออกไปแล้ว กูไปยังไงวะเนี่ย บอกกู please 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 ต้นสดจริงๆ เฮ้ย อย่าดับไฟดิ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่น่าใช่ทางนี้เหมือนกัน อืม เฮ้ย มึงน่าจะต่อยท่อได้นะลูก ท่อน่าต่อยได้นะ ไม่ใช่ ไม่ให้ไต่ได้ แม่งเอ้ยมองหน้าพ่อสิลูก มองลูกว่าไปทางไหนไง พ่อพ่อเริ่มท้อแล้ว เผาไม้แม่งเลย เผาแม่งเลย กูว่าแล้วสัตว์แม่งเอ้ย แม่งจุดควายกูอีกแล้ว fuck ฮะ save point ป่ะ แม่ง จะดูจากความกูอยากเลิกเล่นเลย ตายไหมลูก เจ็บไหม ไม่อะไรขึ้น แม่งเอ้ย กูจะสู้ไหมเนี่ย มันก็ตายอยู่ดีไหมเนี่ยอย่าบอกว่ากูไปติดตรงนั้นนะ checkpoint ตรงไหน จุดไฟดิลูก อุ้ยเต็มเลยซินโมย จูก master จูก master จูก master เฮ้ย พ่อมึงอะเปิดตู้ลูก แมวนะอย่าดักควายกูนะ ชิบหายแล้วดักควายกูแล้วไง ไม่ไม่อนาคิดปล่อยปล่อย บัดซบแม่งเอาเรื่องวะ แม่ <sighs> งจับควายกูไม่พอ มึงยังให้กูมาติดตรงนี้เมื่อกี้ตัวนึงดักควายวะลองไปทางขวาลองไปทางซ้ายดิ ทางซ้ายไม่น่าใช่เหมือนกันนะ อืมปล่อยไปมอบแบบไปมอบก่อน อืมทางซ้ายไม่ใช่แหละทางซ้ายไม่ใช่ ไม่ใจอะไรทั้งนั้นไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นเล่นเกมเนี่ยไม่ไว้ใจจริงๆอืมแปลว่าทางขวาแปลว่าเปิดประตูใช่ไหมไต่กำแพงไม่ได้กูว่าไต่กำแพงไม่ได้เปิดตู้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หลบไปพวกปิงทะเล ข้ารีบ อุ้ยแม่งเอ้ย ขึ้นมาข้างบน แม่งเกมแล้วดักควายกูทุกที่เลย สวัสดี มีเก็บอะไรไหมไม่หรอกมั้ง ไม่เอานะ ชิบหายละ ชิบหายละ ดีแล้วที่แม่งมี ขึ้นไป โอเค จุดไฟ ทางนี้สินะ เปลี่ยนมุมกล้องได้ไหม โลกเดินดีๆนะ ผมกดแค่ปุ่ม A นั้นเนี่ยโอเคดี ดีเลือกเลือกดีไว้จริงๆมันเดินไปได้ไงวะแม่งกูละงงชิบหายเลย โอเคเดินไปละ ตอนนี้ขวาร้ายซ้ายดีขวา โอเคร้ายจริงว่ะแม่งร้ายสมชื่อเลยแม่งพัง โอ้โหถามจริงถ้าเป็นจริงชีวิตจริงนะผมจะรอให้เช้านะถ้าแบบถ้าบอกว่ามันไม่มีเช้าทำไงเดี๋ยวนะถ้ากูตาไม่ผิดมันเป็นช่องว่างๆใช่ไหมใช่มันเป็นช่องว่างๆเราก็โดด นี่แหละ นี่แหละ ไอ คิว สองร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เอ่อนี่กูเล่นเกมอะไรวะเนี่ย และไฟอะไรไม่มีวันดับเลยเนี่ย แสงไฟแห่งความหวังยังไงล่ะ ก็ตอนนี้เดินไปทางนี้สินะแล้วก็เปิด โอ้โห สุดยัง ชิบหายแล้ว บิลโบ ทำยังไงให้ทันวะ หรือว่าต้องอะไรมาค้ำวะ เฮ้ยบ้าเปล่าไม่ทันแน่ๆแม่งเอ้ย ยังไงก็ไปไม่ทันอ่ะล้านเปอร์เซ็นต์ทุกคน ก็สุดแล้วนะให้มันก๊อกได้ไหม ไม่ทันอ่ะ กูว่ายังไงก็ไปไม่ทัน ไม่ทันแน่ๆ วิ่งได้ก็ไปบอกกู แม่งลูกเอ้ยวิ่งได้ก็ไปบอกกูไอสัตว์ อ๋อวิ่งได้ โอเคเพิ่งรู้ วิ่งได้ก็ไปบอกกู ดักควายนะลูก หมุน สุดแล้ว กดอะไรอะ อะไรอะสเปซสปิน เออปุ่มที่อะไรวะสปันช่างแม่งอะ โอเค ไม่รู้อะมีอะไรเปิดปบแม่งหมดอะ จับได้ไหมอะวิ่งไปจับได้ไหมเราคอแม่งเลย โอเค ไปทางนี้ เฮ้ย อู้ save พอยัง save พอ นานแล้วเนี่ย เฮ้ย ว้าว หุย Who is that? Hello Hello Help me เอ้าไอสัตว์แม่งให้กูไต่ไม่รู้กูรู้ประตูเนี่ยแม่งเอ้ยดักควายกูแล้ว ลูก ลูกอย่าโชว์โง่ได้ไหมลูกอย่างโง่เหมือนพ่อดิไอสัตว์ กระโดดกระโดดกันไป อุ้ยแม่งน่ากลัวนะ น่าเอาน่ากลัวเอาเรื่องอยู่นะทุกคน เราควรทำยังไงกันดี โอ้ Jesus save เถอะกูขอร้องอ่ะกูขอไปทำใจก่อนขอหนึ่งวัน ได้ไหมอ่ะ เฮ้ยมีหนูแฮมทาโร่ นี่เหมือนห้องน้ำป่ะวะ เหมือนห้องน้ำเลยวะทุกคน เออผมว่าห้องน้ำ เดี๋ยวนะเซนส์แมนเตือน มึงดักควายกูไม่ได้แล้วบอกก่อนเลยว่ากูไม่โง่ให้มึงดักควายกูหรอกนะ จริงๆแล้วกูก็ฉลาดมากเลยตอนเนี้ย เจ็บคอจุกง่ายดิ เดี๋ยวเกิดใกล้นะ เอาหนูแฮมทาโร่ แม่งเกิดนี่เลยเหรอ แล้วปิดยังไงวะเนี่ยกูต้องใช้สมองแก โอเค เฮ้ยหนูมันไปทางนี้สัตว์เอ้ย ดูยาวๆครับ part หนึ่งเนี่ยเฮ้ยหนูก็ไปทางนี้ กูตาบอดป่ะวะ หนูข้ามหนูวิ่งข้ามกำแพงไอ้สัตว์ เตะเตะมานี่เออลองดู กูเผาแม่งที่นี่เลย กูไม่ไปละ เฮ้ย มันไปไม่ได้นะ จริงๆอ่ะ ตามที่ กูรู้ มึงเพิ่งมาสอนกูเหรอ มึงควรสอนกูตั้งแต่กูเข้าเกมมาแล้ว โอเค ก็ทางนี้ ไฟนอลเอ่อ มันไปยังไงวะ อืม เปโตก่อนนี้ไม่เกะกะ เปโต เปโต มองไม่ทั่วถึง โอเค กูว่าแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อ่ะ ที่รู้กูดันแน่ๆ กูว่าแล้ว ดัน come on โอเค ให้สุดไปเลย ตรงนี้โอเคแล้วใช่ไหม เอ้าแล้วลูกไม่สุดเหรอลูก กูว่าแล้วแม่งมีนับจับเวลาอย่างเลย วิ่งวิ่ง วิ่งสิ มีอะไรอ่ะ ต้องมีอะไรแน่ๆเลย กูวิ่งให้สุดก่อนอ่ะ อู้ ชิบหายแล้วแม่ง กูว่าแล้วเซียว อย่าบอกนะว่า กูต้องไปมอบอ่ะ ไม่เอานะ เกมเด้งอีกอะแม่งเอ้ย จบคลิปนี้ก่อนดีไหม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะทุกคน ดูท่าแล้ว ขอไปทำใจก่อนหนึ่งวัน <laughs> ขอไปทำใจก่อนหนึ่งวัน ก็ขอสวัสดีได้ทุกคนนะครับ ขอสวัสดีก็ชอบกับสไครต์กระทืบไลค์กดต่อยหน้ากูกูต่อยมากเลย ขอแค่ไลค์หนึ่งก็ยังดีนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะ รักทุกคนนะครับผม